สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ นายประพฤติ ฉัตรประภาชัยหรืออาจารย์อุ๋ยนักวิชาการด้านกฎหมายและอดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์เขตบางกะปิโพสต์ Facebook แสดงความเห็นว่าผมเห็นข่าวคุณกฤษชีวธรรมานนท์สสพรรคประชาชนเขตหกจังหวัดชลบุรีแสดงความจำนงต้องการย้ายสังกัดพรรคการเมืองจากพรรคประชาชนไปพรรคกล้าธรรมแล้วทางพรรคประชาชนกลับออกอาการดราม่ายื้อยุดฉุดรั้งเหมือนไม่อยากให้ย้ายไปได้ง่ายๆผมก็รู้สึกแปลกใจทันทีเพราะอุดมการณ์หลักของพรรคประชาชนตั้งแต่สมัยที่เป็นอนาคตใหม่และก้าวไกลก็ชูธงเรื่องสิทธิและเสรีภาพมาตลอดแต่พอสสสังกัดพรรคตัวเองต้องการใช้สิทธิและเสรีภาพในฐานะปวงชนชาวไทยและสิทธิเสรีภาพของสสในการย้ายพรรคการเมืองซึ่งรัฐธรรมนูญก็มิได้บัญญัติห้ามการย้ายพรรคเพียงแต่กำหนดกลไกไว้ว่าหากต้องการดำรงสถานะสสไว้ก็ต้องให้พรรคขับออกและหาพรรคใหม่ภายในสามสิบวันเท่านั้นตามมาตราหนึ่งร้อยหนึ่งวงเล็บเก้าของรัฐธรรมนูญมาตราสองห้าหกศูนย์ซึ่งหากพรรคประชาชนต้องการธำรงไว้ซึ่งหลักการของการเคารพเสรีภาพส่วนบุคคลที่ไม่ขัดต่อกฎหมายผมก็ไม่เห็นเหตุผลอันใดที่จะต้องมีดราม่ายื้อยุดฉุดกระชากหรือส่งตีความข้อกฎหมายว่าถือเป็นการลาออกซึ่งจะทำให้สิ้นสภาพสส ทำให้ต้องเลือกตั้งใหม่เสียงบประมาณแผ่นดินเปล่าๆซึ่งในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาอังกฤษออสเตรเลียการที่สสย้ายพรรคการเมืองไปพรรคอื่นหลังจากได้รับการเลือกตั้งก็เป็นเรื่องสามารถทำได้ ตัวอย่างเช่นเซอร์วินสตันเชอร์ชิลล์นายกรัฐมนตรีรัฐบุรุษและเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหราชอาณาจักร ถึงหกสิบสองปีก็เคยย้ายพรรคถึงสองครั้งสลับกันไปมาระหว่างพรรคอนุรักษ์นิยมและเสรีนิยมซึ่งผมมองว่าสุดท้ายแล้วประชาชนผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งจะเป็นผู้ตัดสินเองว่าจะมอบความไว้วางใจให้สสผู้นั้นเป็นตัวแทนของประชาชนอีกหรือไม่ผ่านการเลือกตั้งครั้งต่อไปตามวิถีทางแห่งระบอบประชาธิปไตย อย่าลืมว่าพรรคการเมืองไม่ใช่บริษัทหรือนายจ้างของสสและสสก็ไม่ใช่ลูกจ้างของพรรคการเมืองพรรคการเมืองเป็นเพียงกลุ่มบุคคลที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองที่สอดคล้องกันมารวมตัวกันเพื่อดำเนินกิจกรรมทางการเมืองมีจุดมุ่งหมายสำคัญในการสรรหาและคัดเลือกบุคคลเข้าสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อเข้าไปมีส่วนร่วมในการใช้อำนาจบริหารและนิติบัญญัติเท่านั้น ผมจึงอยากให้ผู้บริหารของพรรคประชาชนลดทิฐิมานะแสดงสปิริตโดยเคารพการตัดสินใจของคุณกฤษเปิดทางให้ย้ายไปสังกัดพรรคใหม่โดยสะดวกและปล่อยให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินอนาคตทางการเมืองของคุณกฤษในการเลือกตั้งครั้งต่อไปจะดูสง่างามและสอดคล้องกับอุดมการณ์ของพรรคประชาชนมากกว่าด้วยความปรารถนาดี